สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้มีข่าวสำคัญอสมช่วง 9 ถึง 22 มกราคม 69 มาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรดีๆมากมายครับ ตอนนี้ให้กำลังใจพี่น้องอสมครับใครที่เป็นอสมดีเด่นระดับภาค แต่ละสาขาตอนนี้เขาเอาแต่ละภาคมาแข่งกันนะครับ สาขาเดียวกันนี่แหละใครเป็นอสมดีเด่นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะแข่งกัน แล้วใครชนะก็จะได้เป็นอสมดีเด่นระดับประเทศระดับชาติต่อไปใครไม่ชนะก็เป็นรองอสมก็เป็นรองชนะเลิศอสมดีเด่นระดับชาติระดับประเทศต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้กรรมการกำลังออกประกวดออกให้คะแนนอสมดีเด่นระดับภาคถึงหมู่บ้านเลยนะครับไปแต่ละภาคก็จึงจะสรุปคะแนนออกมาว่าอสมดีเด่นสาขาไหน ใครได้เป็นอสมดีเด่นระดับชาติต่อไปและไปรับรางวัลที่กรุงเทพนะครับในงานวันอสมแห่งชาติ 20 มีนาคม 2569 ต่อไปนะครับ ข่าวสำคัญอะไรครับช่วงนี้ เกี่ยวกับอสมมีอะไรดีๆมากมายครับไปดูกันครับ 9 มกราคม 69 ครับ กองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชน กรมสบสนะครับ จัดประชุมเตรียมความพร้อมพัฒนาครูฝึกอสมนักนวัตกรรมสังคมครั้งที่ 1/2569 โดยมีนายจรัสราชกุลผู้อำนวยการกองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนเป็นประธานการประชุมมุ่งเน้นวางกรอบระยะเวลาฟื้นฟูศักยภาพครูฝึกปี 2569 พร้อมถอดบทเรียนในการทำงานปี 2566-67 เพื่อปรับปรุงหลักสูตรการเรียนรู้และสร้างแรงจูงใจให้แก่อสมทั่วประเทศโดยมีผู้แทนจากศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่1ถึง12 สสจ สสอ และเครือข่ายสุขภาพเข้าร่วมกว่า 30 คนเพื่อเตรียมขับเคลื่อนนวัตกรรมสุขภาพในระดับชุมชนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น อันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ 9 มกราคม 69 นะครับ วันที่ 12 มกราคม 69 นะครับกรมสบสเปิดตัว Gen S บุกพลัง คนรุ่นใหม่ตั้งเป้าสร้างอาสาสุขภาพ 100,000 คนขับเคลื่อน สุขภาวะไทยอย่างยั่งยืน อันนี้ก็จัดงานขึ้นที่โรงแรม TK Palace and Convention กรุงเทพนะครับมีการไลฟ์สดทาง Facebook ไลฟ์กรมสบสด้วยนะครับ ก็ เป็นการ รณรงค์งานนะครับจะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะสร้างคนรุ่นใหม่ มาเป็น ผู้อาสาขับเคลื่อนสุขภาวะไทยทำหน้าที่คล้ายๆอสมครับแต่ไม่มีค่าป่วยการนะครับ เพราะว่าจะดึงคน รุ่นใหม่ที่มีพลังเนี่ย มาร่วมเป็นส่วนในการขับเคลื่อนผลักดันให้คนแต่ละคนแต่ละท่านนี่ สร้างสุขภาพป้องกันโรคนะครับ คนรุ่นใหม่เหล่านี้นะครับในอนาคตก็จะก้าวขึ้นมาเป็นอสมแทนอสมรุ่นเก่าที่ลาออกไปนะครับในอนาคต ทำงานไม่ได้อายุมากอสมลาออกไปคนรุ่นใหม่ ก็เตรียมไว้ขับเคลื่อนเป็นอสมในอนาคตต่อไปนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 12 มกราคม 69 นะครับ วันที่ 13 มกราคม 69 นะครับ กรรมการจากกระทรวงสาธารณสุขครับ นายแพทย์กรกิจลิ้มสมมุติพร้อมด้วยคณะนะครับ เดินทางไป ประกวดอสมดีเด่นระดับชาติระดับประเทศนะครับไปให้คะแนนอสมจินดาพาเรือนใหญ่ ซึ่งเป็นอสมดีเด่นระดับภาคเหนือนะครับ สาขา การบริการในสสมช.และสร้างหลักประกันสุขภาพ ในงานดังกล่าวนะครับ ก็มีอสมจินดาภาเรือนใหญ่เป็นผู้นำเสนอผลงาน ให้คณะกรรมการ ไปตรวจเยี่ยมและให้คะแนนนะครับ ก็ 13 มกราคม ไปให้คะแนนอสมภาคเหนือแล้วนะครับอสมจินดาภาเรือนใหญ่ สาขาการบริการสสมชนะครับและสร้างหลักประกันสุขภาพก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นอสมระดับชาติต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ต้องแข่งกับอสมสาขาเดียวกันนี้ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ต่อไปใครจะทำได้ดีกว่ากันก็ติดตาม รอฟังผลการให้คะแนนต่อไปนะครับ วันที่ 15 มกราคมนะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ออกข่าว ให้อสมปฏิบัติ เกี่ยวกับอสมกับการเลือกตั้งสสนะครับเขาก็บอกข้อควรปฏิบัติ ก็คืออสมต้องออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมรณรงค์เผยแพร่ความรู้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ร่วมกับจัดกิจกรรมรณรงค์ออกมา จัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์นะครับ อำนวยความสะดวกแก่กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ผู้ป่วยในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ อันนี้ข้อควรปฏิบัติอสมข้อควรระวัง กรณีช่วยผู้สมัครในการหาเสียง ให้หาเสียงในนามบุคคลนะครับไม่อ้างความเป็นอสมไปหาเสียงนะครับไม่ใช้ความเป็นอสมในการดำเนินการทางการเมืองไม่ใช้โลโก้หรือสัญลักษณ์ที่สื่อถึงอสมในการดำเนินการทางการเมืองนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ต่อการดำเนินการที่ขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่ดำเนินการกระทำการที่ขัดต่อจรรยาบรรณอสมนะครับแล้วก็ร่วมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยอันนี้กรมสบสบอกอสมผ่าน Facebook 15 มกราคม 69 ครับ วันที่ 16 มกราคม 69 นะครับอสมผกามาศ พลเมืองครับ ซึ่งเป็นอสมดีเด่นระดับภาคเหนือครับ ก็รับการประกวดอสมดีเด่นระดับประเทศนะครับกรรมการจากกระทรวงสาธารณสุขก็ไปให้คะแนนอสมผกามาศพลเมืองเนี่ยเป็นอสม จากตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ รับการ ประเมินอสมดีเด่นระดับประเทศโดยมีทันตแพทย์อาคม ประเสริฐสุวรรณรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นประธานการจัดประกวดอสมดีเด่นระดับชาติสาขาการจัดการสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ไปให้คะแนนอสมผกามาศพลเมือง ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเป็นอสมดีเด่นระดับชาติแต่จะได้เป็นหรือไม่ก็ต้องไปวัดกันกับอสมสาขาเดียวกันนะครับสาขาการจัดการสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ของภาค อีสานภาคกลางภาคใต้กันต่อไปครับ16 มกราคมกรรมการไปให้คะแนนอสมดีเด่นภาคเหนือแล้วนะครับอสมผกามาศพลเมือง ดูกันในช็อตต่อไปว่าจะก้าวเป็นอสมดีเด่นระดับชาติได้หรือไม่ครับ 19 มกราคม 69 นะครับกรมสปส.ชวนอสม.ลงเคาะประตูบ้านเชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้เยอะๆนะครับ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 69 นี่ให้ออกมาใช้สิทธิ์เยอะๆภายใต้แนวคิดไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงนะครับ ร่วมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตยครับ วันที่ 19 มกราคม 2569 นะครับ กรมสบส.ออกข่าวว่า จับมือกับ กรมสบส.จับมือกับสพช.สพช.ก็คือสำนักการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ กรมสบส.จับมือสพช.จะพัฒนาอสม.และประชาชนเรียนรู้ CPR ช่วยชีวิตคนไทย ถวายแด่พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับเป้าหมาย100 วันก็คือ3 เดือนข้างหน้านี่แหละ จะ ให้อสม.และประชาชนเรียนรู้ CPR 93,000 คนและพอครบ1 ปีประชาชนและอสม.จะเรียนรู้ CPR 930,000 คนครับ วันที่ 20 มกราคม 69 นะครับ ประกวดอสม.ดีเด่นระดับชาติ กรรมการไปให้คะแนนอสม.กมลศรีบงกฎนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาครับตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยนะครับทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณเป็นประธาน นะครับและคณะไปประกวดอสม.ดีเด่นระดับชาติระดับประเทศนะครับ สาขาการจัดการสุขภาพชุมชนและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับที่นครราชสีมาอสม.กมลศรีบงกฎเป็นอสม.ดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือสาขานี้ก็รับการให้คะแนนไปแล้วนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นอสม.ระดับชาติต่อไปแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องไปรอดูว่า จะทำคะแนนได้ดีกว่าอสม.สาขาเดียวกันภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางหรือเปล่าครับเป็นกำลังใจให้อสม.กมลศรีบงกฎจากนครราชสีมาด้วยนะครับ 20 มกราคม 69 รับการประกวดอสม.ดีเด่นระดับประเทศแล้วกรรมการไปให้คะแนนแล้วครับ 21 มกราคม 69 นะครับ กรมสบสประชุมครับเตรียมพร้อมจัดงานวันอสมแห่งชาติประจำปี 2569 ก็ประชุมกันไปแล้วนะครับ เตรียมการที่จะจัดงานวันอสมนะครับ วันอสมก็คือวันที่ 20 มีนาคม 2569 ครับ วันที่ 22 วันนี้ครับ วันที่ 22 ช่วงกลางวันที่ผ่านมานี่เองนะครับ ประกวดอสมดีเด่นระดับ ชาติหรือว่าระดับประเทศนะครับ กรรมการไปให้คะแนนอสมดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดยโสธรครับ นายแพทย์กรกฤตลิ้มสมมุติ รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นประธานกรรมการคัดเลือกอสมดีเด่นระดับ ชาติสาขาการบริการในศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนและการสร้างหลักประกันสุขภาพ ลงพื้นที่คัดเลือกอสมดีเด่นแห่งชาตินะครับอสมดีเด่นระดับชาติณตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับอสมที่รับการประเมินและให้คะแนนก็คืออสมช่อผกาโมกสิริก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้เป็นอสมระดับประเทศระดับชาติต่อไปครับแต่อย่างไรก็ตามอสมดีเด่นสาขานี้นะครับสาขาการบริการในสสมชนี่อสมช่อผกาโมกสิริ จากยโสธรในฐานะอสมดีเด่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็ต้องรอดูคะแนน ว่า ภาคเหนือในสาขาเดียวกันนี้ภาคกลางและภาคใต้ใครจะทำคะแนนได้ดีกว่ากันต่อไปนะครับใครทำคะแนนได้ดีกว่าก็เป็นอสมระดับชาติต่อไป ใครทำคะแนนได้น้อยกว่าก็เป็นรองชนะเลิศอสมดีเด่นระดับประเทศนะครับระดับชาติต่อไปนะครับ วันที่ 22 วันเดียวกันนี่ครับ ก็ประกวดอสมดีเด่น ระดับประเทศระดับชาตินะครับสาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนกรรมการจากกระทรวงสาธารณสุขก็ไปให้คะแนนอสมพรหมพรพิมพ์สอนอสมจากจังหวัด มหาสารคามนะครับอสม พรหมพรพิมพ์สอนนี่เป็นอสมดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือสาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนนะครับ22 มกราคมกรรมการก็มาให้คะแนนแล้วนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นอสมระดับประเทศระดับชาติต่อไปแต่อย่างไรก็ตามอสมพรหมพรพิมพ์สอนก็ต้อง รอฟังผลคะแนนว่าอสมสาขาเดียวกันนี้ของภาคเหนือ ภาคกลางภาคใต้จะทำคะแนนได้ดีกว่านี้ไหม ถ้า ใครทำคะแนนได้ดีกว่าก็เป็นอสมระดับชาติต่อไป สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์นะครับส่วนใครทำคะแนนได้น้อยกว่าก็เป็นรองชนะเลิศอสมดีเด่นระดับชาติสาขานี้ครับ ทั้งหมดเป็นข่าวสำคัญอสมช่วง 9 ถึง 22 มกราคม 69 ก็มีอะไรดีๆมากมายนำมาเล่าสู่พี่น้องอสมฟังครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ